จงมาเวียนว่ายตายเกิดซ้ำและวนกับชีวิตที่ได้ลิขิตเอาไว้ในนิวรณ์
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กับผมแมนนี่แบ็กจาก The Zax Team กับรายการที่เราจะมาสัมภาษณ์คนในวงการเกมใน EP ที่ 18 แล้วนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ จะบอกคุณผู้ชมว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่เราจะมาสัมภาษณ์คนในวงการเกม ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ content creator หรือแบบแฟนๆเกมที่ชื่นชอบเกม HomeSweetHome อยู่นะครับ โดยคำถามที่จะเอามาถามเนี่ย ก็จะมีความเกี่ยวข้องกับเกม HomeSweetHomeSurvive ถ้าคุณผู้ชมมีข้อสงสัยตรงไหน อยากรู้อยากถามอะไรเพิ่มเติม หรืออยากให้ไปสัมภาษณ์ใครคนไหนเพิ่มเติมอีก สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และส่วนคนที่เราจะมาสัมภาษณ์ในวันนี้จะเป็นใครไปดูกันครับ มาเดี๋ยวจบการสัมภาษณ์แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ
ยัง ยังไม่ทันสัมภาษณ์เลยสุดยอดไปเลยอะโอ้โฮ <chuckles> ยังไม่เริ่มเลย
เอานะเอานะ
<chuckles>
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับสวัสดีครับ
<laughs>
สวัสดีครับ ตอนนี้ได้อยู่กับพี่รันจากช่อง LadySorun นะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ LadySorun ค่ะ
ครับผม ครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ ก็อยากให้พี่รันเนี่ย แนะนำตัวกันครับว่าพี่รันเนี่ยเป็นใครมาจากไหนทำช่องอะไรอยู่ครับเผื่อแบบน้องๆที่มาฟังคลิปนี้ หรือว่ายังไม่รู้จักพี่รันเนี่ยจะได้ไปติดตามพี่รันแบบถูกช่องครับผม
ได้เลยค่ะชื่อว่ารัน LadySorun นะคะจากช่อง LadySorun นั่นแหละค่ะตอนนี้ก็เป็นสายสตรีมเมอร์ค่ะส่วนใหญ่มากกว่าที่จะ cast เกมนะ
ครับผมก็คือจะเป็นสายแบบเน้นการ stream
ใช่ค่ะ
ไลฟ์ทั้งวัน
ฮะไม่ไหวค่ะแหมขอแบ่งเวลาเข้าห้องน้ำหน่อยค่ะ <laughs>
ครับผมทุกทีที่ไลฟ์นี่คือไลฟ์ในช่องทางไหนครับ หรือว่าไลฟ์แบบ collab กับใครอยู่ครับตอนนี้
ในช่องทาง Facebook มี collab กับ Mobydick ค่ะแล้วก็พี่ Stardewtoon ค่ะบางทีก็จะมีแก๊งของตัวเองก็มีหลายๆคนมา collab หลายๆคนด้วยกันหลายคนนับไม่ถ้วนค่ะ
บอกเลยนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยผมจะเห็นเนี่ยพี่รันเนี่ยไปออกคลิปไป collab งานกับพี่เบิร์ดเนี่ยค่อนข้างจะบ่อย อย่างเช่นพี่เบิร์ดแบบทำคลิปรีวิวตัวละครใหม่รีวิว hunter ใหม่การรีวิวที่ว่าเนี่ยก็ต้องแบบ hunter ไล่ล่าเป็นยังไงโจมตี sur เป็นยังไงพี่รันคนนี้แหละครับก็จะลงไปเล่นเป็น sur ให้ไปช่วยในการทดสอบแล้วก็รีวิวตัวละครของพี่เบิร์ดนั่นเองครับใครที่อยากดูคลิปเต็มๆกดเข้าไปที่การ์ดมุมขวาบนครับมันจะมีการ์ดอยู่นะกดเข้าไปมันจะมีช่องทางการติดตามของทั้งสองคนใส่เอาไว้เรียบร้อยแล้วครับถ้าเกิดว่าชื่นชอบก็ไปกดติดตามกด Subscribe กันเยอะๆเลยนะครับผม
ค่ะเขาเรียกว่าโดนทารุณกรรม
มีอะไรฝากถึงพี่เบิร์ดไหมครับ
หนูเกลียดพี่ <laughs> ล้อเล่นนะคะล้อเล่น
เดี๋ยวผมตัดออกให้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมตัดล้อเล่นออก
อ๋อ อ้าว เดี๋ยวก่อน ตัดตรงคำว่าเกลียดออกสิ
ได้พี่รันเนี่ยก็จะเป็นสาย stream นะครับปกติก็อย่างที่บอกไปเป็น Facebook Gaming นะครับผม
ใช่ค่ะ
เริ่มต้นทำช่องทำ Facebook Gaming เนี่ยเริ่มต้นมายังไงบ้างครับแล้วเริ่มได้ยังไงครับ
ตอนแรกเนี่ยต้องไปนับตั้งแต่เป็น YouTube ช่องเล็กๆค่ะ ก็คือเป็นคนชอบดูเกมผีมากๆ ชอบถึงขนาดหาทุกช่องเลย แต่ก่อนเนี่ยคนเล่นน้อยมาก แล้วสมัยนั้นเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเกม Fatal Frame 2 รู้จักไหมคะเกมนี้ใน PS2 เป็นเกี่ยวกับกล้องไปถ่ายรูปผีอยู่ในเมืองหนึ่งของญี่ปุ่นนะคะเกม ตอนนั้นเนี่ยติดมาก อยากแบบเฮ้ยเราอยากดู ทำไมเห็นไม่มีคนเล่นเกมผีเท่าไหร่เลยนั้น เราก็เลยตัดสินใจเนี่ยมาลงอัดเล่นเองเลย ที่จะหาคอเกมคนที่ชอบผีเหมือนกัน แล้วก็จากที่จะลงเกมผีเนี่ยก็เลยมีเกมสไตล์อื่นที่ตัวเองชอบเล่นด้วยอย่างเกม Indie เกมเนื้อเรื่องหรือเกมอื่นๆที่เล่นกับเพื่อนแล้วสนุก แล้วก็พอรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยลง YouTube ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยไป stream เพราะว่ามีพี่ๆที่อย่างเจอพี่เบิร์ดมาเนี่ยพี่เบิร์ดก็ stream แล้วก็บอกว่าเฮ้ยรันสนใจมา stream กับเราหรือเปล่ารันก็บอกว่าอ้าวได้ครับรันสนใจมา stream กับพี่หรือเปล่าหนูก็บอกอ๋อได้เลยค่ะรันก็เลยมา stream ค่ะ
คือพี่เบิร์ดพูดอย่างนี้เลยใช่ไหมครับเฮ้ยรัน
<laughs>
stream กับพี่หรือเปล่าอย่างนี้เหรอ
โอ้ใช่แล้วเสียงเข้มๆเลยอะโอ้โหใช่ค่ะ
ถ้าพี่เบิร์ดดูคลิปนี้อยู่นะพี่นะ
<laughs> เดี๋ยวพี่เบิร์ดเขาไม่รู้หรอกค่ะ แล้วก็คือรันก็เลยมา stream แล้วก็ได้เจอกับรู้จักหลายๆคนอย่างพี่ Stardewtoon ที่มารู้จักหลังจากที่เจอกับพี่เบิร์ดก็ตอนนี้ก็เป็นแก๊งทำเสียงเด็กขี้สงสัยกันอยู่แล้วเคยเจอเด็กขี้สงสัยไหมคะ
มีใครบ้างครับเด็กขี้สงสัยเนี่ย
มีรันกับพี่คิว2คนค่ะ
ครับผมครับผมคุณละจำได้ครับเริ่มมาทำมากี่ปีแล้วครับ Facebook Gaming เนี่ยครับ
ประมาณ2ปีค่ะ แต่ก่อน YouTube ก็จะมีอีกแก๊งหนึ่งแต่ว่าเราออกมาด้วยเหตุส่วนตัว
ไอการทำ Facebook Gaming หรือว่าการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมที่ทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยครับพี่รันตั้งใจว่าจะทำตรงนี้ให้เป็นอาชีพเลยไหมครับ
ก็มีความตั้งใจไว้ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องเรียนให้จบก่อน เผื่อว่าอนาคตเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าอาชีพนี้อาจจะมีความไม่มั่นคงในความคิดรันนะ ว่ามันก็มีความเปลี่ยนแปลงได้เสมอเช่นกัน
ผมเชื่อว่าน้องๆหรือว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยหลายคนอยากเป็นแบบเนี้ยอยากเป็นสตรีมเมอร์อยากเป็นยูทูบเบอร์แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรดีพี่รันพอจะมีคำแนะนำไหมครับเพราะว่าบางคนพูดไม่เก่งจะทำยังไงดีให้คลิปมันสนุก
คือตอนแรกเนี่ยรันก็เป็นคนพูดไม่เก่งเหมือนกันค่ะ แล้วก็คือให้เราลองทดลองก่อน เราอัดเลย เกมไหนเราที่เราชอบมากๆ เราลองอัดเลยว่าเวลาเราจะสื่อให้คนที่เขาดูเราอยู่เนี่ย เขาชอบเกมที่เรานำเสนอไปกับเราด้วยเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็เราก็มานั่งดูว่าถ้าเราเป็นคนดูเองเนี่ยมันก็เป็นยังไง แล้วก็ลองลงดูก่อน ไม่ต้องกลัวค่ะ ถ้ามีคนวิจารณ์เราร้ายๆเนี่ย เราก็เก็บไปไว้ว่า มันก็มีคนประเภทนี้ เราก็ต้องจดจำว่าเราจะรับมือกับคนที่เป็นอย่างเงี้ยได้ไงในอนาคตหากเราเนี่ยเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ คนที่เริ่มพูดเนี่ยไอตอนแรกเนี่ยไม่มีใครเก่งหรอกบางทีสมาธิเราอาจจะต้องจดจ่อกับเกมบ้างทำให้บางช่วงนี้เราอาจจะเงียบเราก็ค่อยเอาจุดนั้นเนี่ยมาปรับปรุงกับตัวเองนะคะใครที่อยากจะเริ่มเนี่ยก็ให้มี2อย่างเอาไว้นะคือให้เรามีความสามารถในการเล่นเกมตรงนี้ cast เกมตรงนี้ไปด้วยกับฐานในชีวิตหลักคือเผื่อว่าในกระแส เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เวลาการทำงานเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้าง
แล้วล่าสุดเนี่ยผมเห็นผลงานพี่รันน่ะได้มีโอกาสไปพากย์เกมไปเป็นผู้บรรยายการแข่งขันเกม Identity V
IVC ค่ะ Southeast Asia
ครับผมเป็น IVC Southeast Asia นะครับผมเป็นการแข่งขัน Iden ก็คือเป็นของ Official เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับตอนนั้นเนี่ยรู้สึกไงครับแบบตื่นเต้นไหมครับที่จะได้ไปพากย์
โอ้โฮตื่นเต้นมากค่ะรู้สึกว่าเป็นคือรู้สึกยินดีที่ได้รับโอกาสนี้เพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่เคยออกงานพากย์ใหญ่ขนาดนี้แรกๆได้งานพากย์นะแต่ว่าเป็นการพากย์ออนไลน์คือนั่งอยู่บ้านแล้วก็พากย์อย่างเงี้ยมันก็จะรู้สึกว่าเราไม่ต้องเกร็งเราไม่ต้องออกกล้องเท่าไรเราไม่ต้องแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอนี้ต้องไปจริงๆต้องไปสตูดิโอก่อนเวลาไปเตรียม run คิวกับเขาว่าเราต้องทำอะไรบ้างแล้วเวลาการที่เราพูดต่อเนื่องถึง6ชั่วโมงมีแสงไฟสปอตไลต์3อันเนี่ยส่องหน้าเราเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าเราเหนื่อยมากแล้วก็รู้สึกเหมือนแบบว่าโดนพระอาทิตย์3ดวงจ่อตลอดเวลา
อย่างที่พี่รันบอกว่าต้องมีการพูดต่อเนื่อง6ชั่วโมงเลยเงี้ยสำหรับพี่รันเนี่ยพี่รันมีวิธีในการรักษาเสียงยังไงครับถ้าเกิดว่าเราต้องมาพากย์เกมเล่นเกมนานๆ
ค่ะ
stream นานๆเนี่ยพอจะมีวิธีการส่วนตัวไหมครับ
ก็อย่างแรกเลยนอนพักผ่อนให้พอค่ะไม่งั้นเราจะไม่สบายแล้วเสียงเราจะหายไปก่อนเลยอย่างแรกคือเวลาเราไม่สบายแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆคือเวลาไลฟ์บางทีเนี่ยเราพูดต่อเนื่องก็จะมีบางช่วงที่เราอาจจะต้องหันไปจิบน้ำบ้างแล้วเวลาตอนพากย์เนี่ยรันได้คำแนะนำจากรุ่นพี่ที่เขาเป็นนักพากย์มาอีกทีหนึ่งคือคุณบิงไกอากับแคสเตอร์ค่ะเขาแนะนำว่าให้จิบน้ำบ่อยๆมีจังหวะเนี่ยก็ผลัดกันจิบน้ำไม่งั้นเราจะเสียงหายในวันต่อมานะคะเราก็เลยต้องรักษาเสียงไว้เพราะว่าเราเป็นการใช้เสียงเยอะมากจริงๆ
ครับผมแล้วถ้าพี่รันเนี่ยมีโอกาสได้มาเป็นผู้บรรยายการแข่งขันมาพากย์ให้กับเกมเกมเนี้ยในทัวร์การแข่งขันสักทัวร์หนึ่งเนี่ยพี่รันจะยินดีที่จะมาพากย์ให้กับเกมเกมนี้ไหมครับ
เดี๋ยวจองตั๋วบินไปหาเลยอะพร้อมแล้วพร้อมเลยค่ะยินดีมากค่ะคือชอบตั้งแต่ HomeSweetHome แรกแล้วก็มาเล่น HomeSweetHome 2รันยอมรับว่า HomeSweetHome 2เนี่ยยังเล่นไม่จบเพราะว่ากลัวนางรำ <chuckles> เล่นจบนางรำปุ๊บเนี่ยรันพับเก็บรอเลยว่าเดี๋ยว episode 2มาจะเล่นต่อแต่ตอนเนี้ยคือดองไว้เล่น Halloween ก็คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังไม่ได้ไลฟ์เพราะว่าเกิดปัญหาขัดข้องเล็กน้อยที่บ้านก็เลยกะว่าเดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยจะไลฟ์ทั้ง episode 1กับ episode 2เชื่อมต่อกันแล้วก็เป็นคนที่ชอบผี Thai มาก แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ชอบผีฝรั่งก็คือชอบผีทุกประเภทคือชอบเป็นคนชอบเกม Horror อยู่แล้ว แล้วก็กรี๊ดหนักมาก
โอเคครับผมแล้วถ้าพูดถึงเรื่องเกมเนี่ยผมรู้มาว่าพี่รันเนี่ยเล่นเกมแนวเนี้ยเยอะถ้าพูดถึงเรื่อง Hunter เนี่ยพี่รันคิดว่าอยากให้มีตัวละครผีตัวไหนหรือว่าฮันแบบไหนในเกมเนี่ยอยากให้มีผีแบบไหนที่จะมาเป็นผู้ล่าภายในเกมนี้ครับ
รันเนี่ยชอบตำนานผีอันหนึ่งคือผีพรายเคยได้ยินไหมคะผีพราย
เคยได้ยินครับ
เขาจะชอบอยู่ในน้ำแบบแล้วรันเป็นคนชอบนางเงือกก็เลยมาชอบผีพรายด้วยเพราะเขาอยู่ในน้ำคือรันคิดว่าถ้ามีผีพรายเนี่ยเขามีตำนานว่าเป็นผีพรายผู้หญิงชอบอาศัยอยู่ในน้ำใช่ไหมคะเวลาลงไปเล่นคนเดียวเนี่ยเขาจะผู้ใหญ่จะบอกว่าระวังนะไปลงเล่นน้ำคนเดียวน้ำลึกๆผีเนี่ยผีพรายจะเอาผมพันขาแล้วลากเราลงไปด้วยถ้าเกิดมีผีพรายอยู่ในเกม HomeSweetHomeSurvive แล้วใช้ผมโจมตีเนี่ยรันคิดว่าน่าจะโอเคเลยนะอาจจะใช้ผมยึดเซอร์ไว้แล้วก็เข้าไปตีหรือเปล่าหรืออะไรอย่างงี้หรือว่า อาจจะมีการเชื่อมกับน้ำหรืออาจจะมีทำให้เห็นว่าบริเวณนั้นเนี่ยมีหนองน้ำอยู่แล้ว Survivor ต้องระวังว่าเฮ้ยถ้าเราอยู่ตรงเนี้ยเราอาจจะโดนลากเข้าไปกินนะหรืออาจจะโดนเขาจู่โจมโดยไม่รู้ตัวระหว่างทำพิธีก็ได้
อยากให้มีผีพรายในเกมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าคาดว่าน่าจะมีผีคุณเบลอยู่แล้วกับผีราตรีแน่นอนเพราะขาดไม่ได้เลยนางรำกับว่าคัตเตอร์ของเขาแก๊กๆๆ
แล้วถ้าตัดสลับมาเป็นฝั่งของผู้รอดชีวิตพี่รันคิดว่าเซอร์ในเกมเนี้ยจะเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็เขาจะใช้อาวุธอะไรหรือว่า item อะไรในการต่อกรกับผีหรือว่า hunter ในเกมนี้ครับผม
ที่เห็นก็จะมีเด็กแว้นใช่ไหมคะมีนักเรียนไม่ทราบว่ามีคุณครูหรือเปล่าค่ะประวัติเขาอาจจะแบบสอนหนังสืออยู่ก็ถูกดึงเข้ามาในโลกนี้ก็น่าสนใจนะคะแล้วก็
ใช่ๆ
skill ของเขาเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับอย่างเช่นปากกาที่เอาไว้เขียนหลอกล่อผีก็ได้ว่าตัวเองอยู่ตรงนี้หรืออย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นปากกาหรืออย่างอื่นหรือ skill ที่อาจจะเอาไว้ที่จะให้ตัวเองเนี่ยมีความเฉลียวฉลาดในการคิดว่าซ่อนตรงไหนหรือทำพิธีกรรมเนี่ยไวขึ้นแต่อาจจะจุกช้าหน่อยเพราะว่าเขาไม่ได้ออกกำลังกายเยอะนะคะเพราะมัวแต่สอนประมาณนั้นค่ะ
ครับก็คือเป็นแบบจุดอ่อนของเซอร์ตัวนั้นๆ
ใช่ค่ะ
พี่รันคิดว่าเซอร์ในเกมเนี้ยเนี่ยเขาจะใช้อะไรในการสู้ผีครับ item ในเกมอะครับ
อย่างแรกเลยนะคือข้าวสารเสกค่ะถ้าเกิดจะให้สมดุลที่รันคิดเอาไว้นะเวลาใช้เนี่ยจะทำให้ผีชะงักได้ stun ได้ก็จริงแต่เวลาร่ายอาจจะต้องมีการร่ายคาถามีแถบ skill ข้างล่างนะคะก็คือเวลาเซอร์เนี่ยเขาร่ายเนี่ยจะมีแถบ skill ขึ้นมาจะขยับไม่ได้หรืออาจจะเคลื่อนที่ช้าลงทำให้ผีเนี่ยอาจจะเสี่ยงว่าผีจะมาตบเราก่อนหรือเปล่าผีจะทำร้ายเราก่อนที่เราจะร่ายให้ผี stun เสร็จแล้วใช้จังหวะนั้นหนีหรือเปล่าค่ะมีอีกอย่างหนึ่งคือเป็นทรายเสกเคยได้ยินถึงคำว่าทรายเสกไหมคะ
อาเคยได้ยินอยู่ครับเคยได้ยินอยู่ครับ
ที่เอาไว้ใช้ป้องกันสัตว์ร้ายในการเข้าบ้าน เวลาเขาเนี่ยจะกัดกันสัตว์ร้ายอสรพิษเขาก็จะใช้ทรายเสกจากในบ้านออกนอกบ้านเพื่อเป็นการป้องกันนะคะถ้าเกิดมีผีอยู่ในบ้านเนี่ยก็ถ้าเป็นผีที่มุ่งร้ายก็จะถูกไล่ออกจากบ้านไปก็เหมือนเป็นเหมือนคล้ายๆสายสิญจน์น่ะค่ะที่รันคิดไว้ถ้าเกิดมีในเกมนะคะก็อาจจะเอามากั้นในสักที่หนึ่งให้ผีเนี่ยไม่สามารถก้าวเข้ามาในพื้นที่นั้นได้สักระยะหนึ่งแล้วก็หายไปหรือผีอาจจะมีการต้องไปทำลายหรือว่าทำใช้เวลาทำลายเฉย
ครับผมน่าสนใจมากครับแล้วถ้าพูดถึงเรื่องของ skin ล่ะครับผมเชื่อว่าเกมเกมเนี้ยมันจะต้องมีระบบสุ่มกาชาแล้วก็สามารถทำให้ตัวละครเนี่ยแต่งตัวได้เปลี่ยนชุดได้อย่างเช่นตัวละครหลักๆเนี่ยติมและเจนเนี่ยแล้วที่จะถามก็คือว่าคิดว่า skin หรือเสื้อผ้าของติมและเจนเนี่ยเอาง่ายๆนะ skin ทอง skin ทองก็คือ skin ระดับแบบ rare สุดๆระดับ S เลยครับคิดว่า skin ของติมและเจนเนี่ยจะเป็นยังไงได้บ้างครับอยากให้มีชุดแบบไหนที่จะมาเป็น skin ทองของติมและเจนครับผมซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเสื้อผ้าของติมและเจนนะครับก็จะเห็นได้ในตัวเกมภาคก่อนๆนะครับอย่างติมเนี่ยก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตกางเกงยีนส่วนทางเจนเนี่ยก็จะเป็นเสื้อสีขาวกางเกงขาสั้นคุณผู้ชมลองคิดภาพตามนะครับว่าถ้าเกมเนี้ยมี skin ทองเนี่ยเสื้อผ้าของตัวละครทั้งสองตัวเนี่ยมันจะเป็นชุดแบบไหนและอยากให้มีชุดแบบไหน คุณผู้ชมก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ส่วนทางพี่รันเนี่ย พี่รันอยากให้มีชุดแบบไหนที่เป็น skin ทองของติมและเจนครับ
ถ้าเป็น skin ทองนะของริมกับเจนเนี่ยคือกำลังคิดเลยว่าเขาเป็นคู่รักกันใช่ไหมคะ2 คนนี้ก็อาจจะประมาณว่าอาจจะมีชุดใส่คู่กันเหมือนในเกมเกมหนึ่งนะคะของค่าย
ครับผม
Riot ฝรั่งเนี่ยเขาจะมีตัวละครที่เป็นคู่รักเหมือนกันแล้วเขาจะสกรีนเนี่ยเชื่อมกันใส่อะไรก็ใส่คู่กันไปหมดเลยอะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็น skin ทองก็คืออาจจะเอามาเป็นเชื่อมกันอย่างเช่นเป็นชุดคู่มี hood เหมือนใน Dead by อะค่ะที่มันมี hood กระต่ายอันนี้อาจจะเป็น hood แมวของติมอาจจะเป็น hood น้องหมา แล้วก็จะต้องมี detail ที่ทำให้มันสมกับราคา skin ทองว่าเฮ้ยอันนี้มันควรค่าที่เราจะได้ซื้อมาครอบครองนะคะว่ามันน่ารักมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีเนี่ยพี่รันจะแบบจะเติมแบบหามรุ่งหามค่ำเลยใช่ไหมครับ
ขอกินมาม่าก่อนนะคะจะได้เก็บตังค์ทัน <laughs>
สุดท้ายนะครับพี่รันก็คืออยากให้พี่รันเนี่ยฝากผลงานแล้วก็พูดถึงทีมงานผู้พัฒนาเกมสั้นๆสักหน่อยครับ
ค่ะ ก็คือรันเนี่ยช่วงนี้จะไลฟ์ใน Facebook นะคะเดี๋ยวอีกสักพักจะไปไลฟ์ในทางด้านของ YouTube แล้วแล้วก็จะลงคลิปให้บ่อยขึ้นแล้วก็ฝากถึงทีมพี่ๆทุกคนที่พัฒนาทีมงานอยู่นะคะก็สู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็รอติดตามงานอยู่เสมอค่ะมีอะไรให้รันช่วยบอกได้เลยค่ะต้องการคนกรี๊ดอัดก็บอกเลยค่ะเดี๋ยวจะกรี๊ดเป็น sound effect ในเกมให้เลย
อืมครับผมต้องการคนแบบไปพากย์การแข่งขันอย่างเงี้ยเออเกมนี้จะมีแข่งกันเป็นทัวร์นาเมนต์อย่างเงี้ยต้องการให้พี่รันไปพากย์อย่างเงี้ยครับ
อืม เออได้ค่ะ
ครับผมก็คืออย่าลืมไปติดตามพี่รันด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะอย่าลืมให้กำลังใจทีมงานกันด้วยนะคะ
ครับผมวันนี้ขอบคุณพี่รันมากๆนะครับที่มาสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปต่อไปอยากให้ไปสัมภาษณ์ใคร อยากให้ไปสัมภาษณ์ยูทูบเบอร์สตรีมเมอร์ท่านไหน สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ Manny Back จาก The Zax Team ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
ก็ตายวนเวียนซ้ำๆนี่แหละ HomeSweetHomeSurvive
โยมรู้จักสิ่งที่เรียกว่านิวรณ์ไหม?